พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ครึ่งปีหลังเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกเรื่องการลดต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่แค่ เอส ซี จี นะถ้าเราอยากให้อุตสาหกรรมไทยเนี่ยเข้มแข็งได้ต้องลดต้นทุน เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันคือ competitiveness อันนี้ลดต้นทุนมีหลายวิธี ลดแบบลดต้นทุนแล้วไปลดคุณภาพ อันนี้ไม่ยั่งยืน ลดต้นทุนแล้วเพิ่มคุณภาพ ผมเชื่อว่าทำได้ แล้วเราก็ทำให้ดูละ อย่างแรกเนี่ยคือเพิ่ม competitiveness เรื่องของการ adopt ใช้เทคโนโลยีสำคัญ เราจะทำเหมือนกับที่เราทำมา สามสิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่ได้ คิดใหม่ทำใหม่ คนไหนที่ทำ เอ ไอ เก่ง คนไหนที่ทำหุ่นยนต์เก่ง คนไหนที่ทำดีไซน์เก่ง ต้องทำออกแบบ Product ใหม่ต้องพูดคุยกัน ที่ออกมาเป็นตัว Smart Value Product ที่พี่เปิ้ลเขาตั้งชื่อเนี่ย ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะคุ้นละ ก็เป็นเรื่องที่เราทำจริง แล้วเราจะเห็น Product Segment เนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้เราสามารถต่อสู้กับสินค้าที่เข้ามาในอาเซียนได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปีหลังโดยภาพเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจในภูมิภาค drop ลงแน่นอน เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยมีต้นทุนเพิ่มอีก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ารวม transshipment transshipment อาจจะโดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ tax อันนี้ผมคิดว่าจะดึงเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคลง ตรงนี้ผมเชื่อว่าน่ากังวล ถามว่ากังวลไปก็เท่านั้น ลงมือทำดีกว่า ก็คือเราก็เร่ง transform ที่ผมเรียนว่าเราจะมีทำให้ตัวเบาขึ้นทำให้ตัวเรา competitive มากขึ้น เรามีการลงทุนต่างๆมันต้องเดินต่อเนื่อง ครึ่งปีหลังเนี่ยเดายากมาก แต่จะไปปรับแผนตอนนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์ เราเดินเต็มที่ก่อนลุยเต็มที่ก่อนเมื่อเอาคงแผนเหมือนเดิมไว้ก่อน แต่ถามว่าเห็นไหมว่ามันยาก เห็นว่ามันยาก มีโอกาสไม่ได้ไหมมีโอกาส แต่ EBITDA เนี่ยต้องดีขึ้น กระแสเงินสดต้องดีขึ้น เอางี้ก่อน เพราะว่าเราครึ่งปีได้มา สามหมื่น แล้วอะ สามหมื่น นี่มันเกินครึ่งไปแล้วนะ ถ้าเทียบกับของปีที่แล้ว ปีที่แล้วทั้งปีได้ ห้าหมื่นสี่พัน ถ้าเทียบกันก็คือประมาณแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน เอง ตอนนี้เราได้มา สามหมื่น กว่า ก็แสดงว่าเราดีกว่าแล้ว เราตุนไปละ ตุนไปละ จริงๆเนี่ยผมมี list เขาเรียกว่าบัญชีรายชื่อนะฮะ ผมก็นั่งเจรจาไป นั่งคุยไป เร่งไป ตอนนี้มันเริ่มเสร็จมาบ้างแล้วก็เลย release ออกมา ก็ยังเหลืออยู่ ถ้าเราทำหมดเนี่ยมันก็จะตัวเบามากกว่านี้ พวกนี้มันก็ต้องเป็นการเจรจา เป็นการพูดคุยว่าอันไหนจะขาย อันไหนจะปิด อันไหนจะต่อให้ปิด เราจะดูแล asset เรายังไง ดูแลคนเรายังไง โอ้ มันมีรายละเอียด แต่ถามว่าทำ ผมก็ยังคิดว่ายังมีอยู่ของทางด้าน Cement and Building Material อันนี้ยังมีอยู่ ก็เล็งไว้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆแย้ม เดี๋ยวตกใจกันหมด อันนี้เป็นสิ่งที่เรา announce ไปในช่วงกลางปีที่แล้วว่าเราจะ divest ทำไมต้อง divest จริงๆแล้วเนี่ยเราลงทุนเพิ่มในลองเซินเราต้องการลดหนี้ พี่เปิ้ลบอกว่าลงทุนได้นะแต่ห้ามเพิ่มหนี้ พี่แสงบอกจะใช้เงิน พี่เปิ้ลบอกไม่ให้เพิ่มหนี้ มันต้องขายบางอย่างนะครับ อันนี้เราประกาศไปแล้ว แต่วันนั้นเนี่ยเรายังบอกไม่ได้ว่าเราจะขายตัว divest ตัว Chandra Asri เพราะว่าเรากำลังคุยอยู่ ตอนนี้เราบอกได้แล้ว แล้วเราก็ reclassify ให้เลยว่าเราทำแน่ มันก็เลยออกมามาเป็นแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าไม่ดี หมายความว่ามันต้องเลือก ถ้าเราเลือกเนี่ย ถ้าเราเลือกลงทุนในลองเซินเพื่อที่จะปรับอีเทน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าใส่อีเทนมันจะ competitive มาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันไปอีเทนก็ได้ นี่ก็ต้องลง ความเข้มแข็งต้องมี อันนี้คือสิ่งที่เราทำมันเป็นความต่อเนื่องอะฮะที่ที่เรากำลังทำ
เรียนย้ำจากพี่โป้งนิดนึงอะค่ะ คือว่า Chandra Asri Chandra Asri ต้องบอกว่าเขาเป็นบริษัทที่ดี จากการที่เรามีแผนที่จะขาย สิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ยังเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในใน cap ด้วย
ผมคิดว่าลองเซินตั้งแต่ต้นเรามีเรามี partner แต่ว่าเพื่อให้มันเดินไปได้เราก็รับเข้ามาทั้งหมด ตรงนี้เองเราก็ยังเปิด option ไว้แต่ว่าณตอนนี้ถ้าถามผมต้องเอา อีเทนให้จบ ถ้า อีเทนจบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะอ่า
หล่อแล้ว ตอนนั้นหล่อแล้วรับรองว่ามีต้องมีคนเข้ามาหาเราแน่นอน
ตอนนั้นจะหล่อ ตอนนี้มันเหมือนแหมยังทำอะไร repair ไม่เสร็จทำหน้าไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่เรามองจริงๆครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับผม ถ้าผมมองอีกแบบหนึ่งนะมองเป็นโอกาสที่ผมจะ clean up สิ่งที่มันไม่ competitive เพราะว่ามันก็ฉุดเรามาหลายปีครั้งนี้เป็นโอกาสที่ clean up ถ้าเกิดอยู่ๆธุรกิจดีๆผมทำเนี่ยทุกคนจะตกใจ แต่ว่าตอนนี้ผมทำเนี่ยทุกคนดีใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ operation ที่เราไม่ competitive มันจะหายไปให้หมด มันจะเหลือแต่อะไรที่เป็นแก่นที่เป็นแก่นแข็งๆของเราเลย ผมยังมองอย่างนี้นะเราเพิ่ม competitiveness ถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมตั้งใจจะขายเข้าจีน ผมจะไม่ได้รอให้จีนขายเข้ามา ผมไม่ต้องขายกลับไปหาจีนได้ จีนใหญ่กว่าเรากี่เท่าฮะถ้าผมขายเข้าจีนได้เนี่ย the sky is the limit ถูกไหมครับ โอ้โห มันเรียกว่าไปได้อีกไกลเลย เราต้องไปให้ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองเกมรับอย่างเดียว จีนเขาเก่งใช่เราก็ทำได้ แต่ว่าเราต้องเลือกเกมที่เราจะเข้าไปบุกเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเวลาเรามอง competitiveness ของจีนกับเราอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้พอเราลดลดลดลงมาเราเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงจุดเดียวกันแล้วเนี่ยสบายแล้วเราอาจจะลงไปได้อีกนะ ถ้าเกิดเราไม่ limit ตัวเอง ผมมองอย่างนั้นจริงๆ ถ้าอุตสาหกรรมไทยจะไปได้ต้อง improve อย่าไปกลัว แล้วจะเป็นอะไรที่win เราเพิ่งทาง เอส ซี จี Decor เพิ่ง announce collaboration กับทางผู้ผลิตของจีนก็จะเป็นอีกอันหนึ่งว่าทำไมเราถึงทำเรื่องของ collaboration กับทางจีน ผมคิดว่ามันมันไปได้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรียกว่าสู้รบฆ่าฟันกันมันไม่ใช่ มันเป็นอะไรที่มันไปด้วยกันได้ เพียงแต่เราต้องปรับปรุงตัวเองให้เข้มแข็งเท่านั้นเองเคล็ดลับเหรอจริงๆไม่ลับเพราะว่าบอกมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วว่าต้องทำแบบนี้ ผมว่าถ้าเคล็ดลับจริงๆ คือทำจริงแก้ปัญหา เพราะว่าตั้งแต่กลางปีที่แล้วเราบอกว่าเราต้อง divest นะกว่าจะออกดอกออกผลนี่ก็มาไตรมาสสองถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้นะฮะหมื่นหกพันโอ้คุยกันมาเยอะแยะเลยฮะทุกคนช่วยกันหมดเรื่องของที่บอกว่าปิด non performing เราบอกไปทำจริง ตอนนี้ปิดมาตัวเบาคือไตรมาสสามเนี่ยอย่างน้อยผมได้มาแล้วถ้ารวมสะสมมาเนี่ยก็ เก้าร้อย มันก็พอมีแรงแล้ว ถ้าเราไม่ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่ออกมาแบบนี้ เราบอกว่าเราจะต้องเร่งใส่หุ่นยนต์เร่งทำอะไรเนี่ยก็ทำจริงนี่แหละฮะก็คือไม่มีทางเลือกอื่นเราคุยกันแล้ววางแผนแล้วเร่งทำไปมันอาจจะติดนะฮะมันไม่ใช่แบบ smooth ทั้งหมดเพียงแต่ว่าถ้าเราสู้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้
ก็ถ้าวันนี้ถ้าดูตามยอดขายตามตลาดนะคะเมืองไทยอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อาเซียนอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็นการ export ไปประเทศอื่นๆทั่วโลกถามถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าเราส่งออกไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆถามว่า direct impact ผลกระทบทางตรงเนี่ยไม่ได้มากนะ แต่อย่างที่โป้งเรียนนะคะเรื่องของ tariff เนี่ยมันกระทบเรื่องของเศรษฐกิจทั่วโลก อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คิดว่าทุกๆบริษัททุกอุตสาหกรรมก็ก็ต้องเจอการบ้านที่ทำเนี่ยต้องทำต่อเนื่อง ทุก quarter ที่ส่งการบ้านเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆนะ working cap เนี่ยเราลดมาอย่างที่เป็นเรียนไตรมาสที่ สาม ถึงวันนี้เนี่ยลงมา สองหมื่นห้าพัน ล้าน การลงต่อไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องไปดูเรื่องของการบริหารจัดการ supply chain ต้องเรียกว่าทั้งระบบหนี้สินสุทธิลดลงมาต่อเนื่องเช่นเดียวกัน สองหมื่นเก้าพัน ล้านแล้วนะคะ อันนี้เราก็ยังเป็นเป้าหมายที่เราจะลดหนี้ลงต่อเนื่อง เรื่องของเงินลงทุนอย่างที่เรียนเราก็ตั้งเป้าปีนี้ สามหมื่น ล้านบาท ตอนนี้เราดูเรื่องของกระแสเงินสด ถ้าดูครึ่งปีแรกอย่างที่พี่โป้งเรียนไปแล้ว สามหมื่น ล้านเราก็จ่ายเรียกว่าจ่ายเต็มที่แล้วกันนะกระแสเงินสดเรายังมีเงินสดเรายังมีเนี่ยการดูแลผู้ถือหุ้นเราก็จ่ายเรียกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าสิบ ครึ่งหลังต้องขออนุญาตให้ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับผลประกอบการในไตรมาสที่สองนะคะยอดขายอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้าน เรียกว่าใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา EBITDA ในไตรมาสที่สองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ต้องบอกว่าไตรมาสที่สองเนี่ยเป็นไตรมาสที่เป็นเรียกว่าเป็นหน้าของเงินปันผลแล้วก็มีเงินปันผลรับจากบริษัทร่วม แล้วก็บริษัทอื่นๆที่เราไปลงทุนเข้ามาด้วย ในส่วนของกำไรเนี่ยไตรมาสที่สองเนี่ยกำไรก็อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ล้านเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าเรามีรายการพิเศษจากที่เรามีการปรับโครงสร้างในหลายๆธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหุ้นของ Chandra Sri นะคะในส่วน สิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเรื่องของ take ตัวเรียกว่าเป็น negative goodwill เข้ามาจากทาง Chandra Sri มีเรื่องของการปรับโครงสร้างในธุรกิจทั้ง Smart Living เรื่องของทางธุรกิจ ซี จี เอส ด้วยนั้นผลประกอบการโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าดูใน หก เดือนแรกของปีนี้ยอดขายอยู่ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น ล้าน เรียกว่าใกล้เคียงกับในช่วงที่ผ่านมา EBITDA อยู่ที่ สามหมื่นสามร้อย ล้าน ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งปีเนี่ยเราอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ล้าน วันนี้เราเดินมาเกินครึ่งทางแล้ว แล้วก็ EBITDA เองเนี่ยต้องเรียกว่าเติบโตนะคะเมื่อเทียบกับครึ่งปีหลังของ สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง EBITDA จากการดำเนินงานจริงๆเนี่ยก็โตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ EBITDA โดยรวมโตขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกำไรเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ล้าน ก็เรียกว่าเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากที่เรียนว่ามันมีเรื่องของตัวรายการพิเศษที่เข้ามาสำหรับมาตรการทางการเงินต่างๆ ก็เรียกว่าเดินหน้าไปด้วยดีนะเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยลดลง เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะจากไตรมาสที่หนึ่งส่วนของหนี้สินสุทธิเนี่ยลงประมาณสัก แปดพัน ล้านจากไตรมาสที่หนึ่งเรียกว่าเราเดินไปตามแผนและมีความตั้งใจที่จะทำต่อไปเรื่องของเงินลงทุนเองเนี่ยในไตรมาสที่สองใช้ไปสักประมาณ เก้าพัน ล้านถ้ารวมหกเดือนแรกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ก็ยังอยู่ในเป้าหมายที่เราวางไว้ในปีนี้ที่ประมาณ สามหมื่น ล้าน เมื่อวานเองเนี่ยทางคณะกรรมการบริษัทก็ได้มีการอนุมัติให้จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลที่ สองบาทห้าสิบ ต่อหุ้น เรียกว่ากระแสเงินสดที่แข็งแกร่งเนี่ยก็สามารถทำให้เรายังจ่ายเงินปันผลได้ เรียกว่าเทกระเป๋าจ่ายเพื่อดูแลผู้ถือหุ้นทุกท่าน ก็ฝากถึงนักลงทุนทุกท่านว่าถึงแม้สถานการณ์ภายนอกทั้งทั่วโลกแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยยังมีความท้าทายแต่จากแผนกลยุทธ์แผนรับมือต่างๆที่เราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องเราจะเดินหน้าทำต่อไป ก็ขอให้เชื่อมั่นว่า เอส ซี จี ของเรายังคงแข็งแกร่งเสถียรภาพทางการเงินของเราเนี่ยต้องเรียกว่าแน่นปึกมั่นคงแข็งแรงแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ